จริง ๆ แล้วการที่วัตถุดึงดูดกันเนี่ยในฟิสิกส์ขั้นสูงเนี่ยมันเป็นผลมาจาก space time กาลอวกาศ ซึ่งอันนี้จริง ๆ ก็เป็นทฤษฎีเหมือนกัน แต่โอเคไม่มีปัญหา คือการที่จักรวาลของเราเนี่ยมีลักษณะโค้ง มันจึงทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เข้าหากัน เราก็เรียกมันว่าแรงดึงดูด อะไรก็แล้วแต่ที่อ้างมา ถ้ามันเกิดขึ้นจริงในธรรมชาติ ถ้ามันเป็นผลให้แรงดึงดูดเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นผลให้วัตถุเคลื่อนที่เข้าหากัน นั่นก็เป็นเพียงแค่การบริหารจัดการของอัลลอฮ์เท่านั้นเอง มันเหมือนกับเราบอกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกเนี่ยไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์เอาเชือกไปผูกและดึงมันขึ้นมาทีหลังพระองค์บริหารให้ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกด้วยวิธีการที่พระองค์ทรงประสงค์แบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่พระองค์ที่พระองค์บอกว่าไม่มีสิ่งใดจะไปดึงรั้งมันไว้ได้เว้นแต่พระผู้ทรงกรุณาปราณีเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นจริงในธรรมชาติ และเป็นผลให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่เข้าหากัน นั่นคือการบริหารจัดการของอัลลอฮ์คุณจะอ้างอะไรมาก็แล้วแต่นะ space time กาลอวกาศอะไรก็แล้วแต่นั่นคือการบริหารจัดการของอัลลอฮ์และเราพิสูจน์ได้ว่ากุรอานมาจากพระเจ้า แต่ผู้ที่ปฏิเสธอิสลามไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่าวัตถุมีอำนาจในตัวเอง กาลอวกาศทำให้มันเกิดขึ้นเอง หรืออะไรก็ตามไม่สามารถพิสูจน์ได้